先輩、眠っておられるんですね。先輩、眠っておられるんですね。
ดีลอลิ อะไรวะเนี่ย ใช้ไม่เป็นเลย ดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม ใช้ไม่เป็นน่ะ <laughs> ผมว่าไม่ดีเลยนะ ผมว่าไม่ดีเลยนะ
先輩、眠っておられるんですね。
ใช้ไม่เป็นน่ะ พูดตามตรงนะ YouTube นี่ไม่เคย stream มาก่อนเลย เออ เบรอ มีแต่คนว่าเรา เราเสียใจ ปะ แลกกาชาเดี๋ยว สักครู่นะ เพลง cover ป๊อปปี้ <laughs> โอ้ถามจริง เออ เดี๋ยวนะ ขอซื้อแพ็คไอ้นี่กัน เย้ โอเค delay น้อยกว่า delay น้อยกว่า แต่แม่งติดเหลืองง่ายกว่า <laughs> ติดลิขสิทธิ์ง่ายกว่า
少しこの部屋で寝てもいいか？
ดีมอน
Resources received.
ทวิตแม่งเชื่อมต่อไม่ได้โคตรเซ็งเลยวันเนี้ยไอ้ที่ผมนั่งแก้แม่งครึ่งชั่วโมงเนี่ย
Resources received.
ไม่ได้สักทีกูไม่เอาละไอ้สัตว์เปลี่ยนแม่งเลย ดีอวย the fuck
Products received.
อ่าแป๊บนะ ขอเคลียร์ก่อน แล้วค่อยกดกาชาทีเดียว
良き部屋である。
ไม่รู้เป็นที่ทีบอร์ดแบนหรือเปล่าเนี่ยสิ กำลังคิดอยู่เหมือนกัน เชื่อมต่อไม่ได้เลยเว้ย
この部屋、綺麗なデザインだね。
ทำตามวิธีที่ทวิตเขาบอกแล้วอะไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไร งงเหมือนกัน
研究環境としては悪くないわ。
ここ、気に入った。
ใช่ใช่เปิดเพลงไม่ได้ ที่นี่เปิดเพลงไม่ได้ YouTube ห้ามเปิดเพลงครับ เสียใจด้วย
何か飲みませんか、ドクター。ゆっくり休める部屋だといいな。先輩、
เซ็งเลย
おはようございます。
เปิดเพลงไม่ได้ เซ็งชิบหาย มา สมเวลาสมควรแล้วมั้ง กดกาชาเลยดีกว่ามั้ง กดเลยแล้วกัน ขี้เกียจพูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไม่เอา ตรงนี้กูไม่เอา นี่ กูกดตรงนี้นี่ โอเค ซีก กูขอแค่ซีกตัวเดียวอะแค่ซีกตัวเดียวจริงๆอะอะไรเนี่ย กดเลยล่ะ อย่าได้ซีกเอาซีกไปกู โอ้โหเหี้ย เออ โอ้เนียว เนียวเนี่ยถามจริง อีกสิบ ไปไวเลย จะได้จบไวๆ เฮ้ยโหลดนานนะ อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย หนึ่งสองหนึ่ง ใบเดียวเหรอโอเคลุ้นไปแล้วกัน
医師見習いのハイビスカスです。
โอ้ยบิสกิต
みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターとロドスのみ。あれれ、
โอเคคัวล่าโอเคอยู่
ここは。はじめまして上官、ロンメン消防署所属のショーです。どうぞよろしくお願いします。
เอ่อชอ เออจ้ะ
プリュムと申します。
ฮิปปลื้ม
以前は
ฮิปปลื้มมาอะไรอีกนักหนาเนี่ย
ラテラーノ護衛隊に所属しておりました。
グムっていうの。
อ่าได้ปลากระป๋องมาละ
君がドクターだね。ロドスのみんなと一緒にグムたちを助けてくれたこと、本当に。
ซิง ซิง
テストには合格したのだろ。
ได้แล้วเว้
ならば
ย
任務を与えてくれ。このハンマーは
เออต้องยี่สิวะ
休ませておくには惜しい獲物だ。
เออต้องยี่สิวะ วู
はいはーい。
้ เย้ เออต้องงี้ดิ ต้องงี้สิวะ เอ้ยสบายตัวละกู เออมีตัวไหนให้อัพอีกโอ้เยอะเลยนี่ว่ะ โอ้โหชอชอเต็มแล้ว <laughs> ชอเต็มเลยว่ะเออ เกลือดงเกลือแดกอะไรเนี่ยได้แล้วนี้ไงโธ่เอ้ย ก็ได้แล้วนี้ไง เออ เนี่ยก็ได้มาแล้วเนี่ยโอ้สบายใจละกูสบายตัวละ สัตว์มีของอัพไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีอีกฟาร์มไอสัตว์เอ้ยโอ้โห ตายตายตาย ผมยังไม่ได้ perfumer เลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ที่กูกดกาชามาก็เยอะแล้วนะ perfumer ยังไม่ออกเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เนี่ย medic เนี่ย กูยังไม่ได้ perfumer เลย ไอ้เชี่ยบ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ย โอ้ตายแล้ว เอ้ย โอเค มา ฟาร์มกันดีกว่า อ่าอ๋อไปแลกตรง base ก็ได้วะ แย่ว่ะไหลเอา ฉันผิดอีกแก ผิดทุกงาน
少しこの部屋で寝てもいいか？
ใจเย็น ใจเย็น มีอะไรคุยกันได้ อ๋อ ต้องไปฟาร์มเพิ่มอีก
Products received.
เสร็จเรียบร้อย โอเค
先輩、おはようございます。
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ป่าแอดขาดอะไรอีกวะ ป่าแอดยังไม่ได้ทำตรงนี้นี่หว่า <coughs> เช็คก่อน ขาดของเยอะแน่เลย ถ้าจำไม่ผิดนะ
この部屋はすごく安心できますね。
เดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่งอ่า อ่าในทูบ็อก <coughs> โอ้ย เจ็บคอเลยวะ อาจารย์บอกให้กลับบ้านได้เลย <laughs> แล้วไปทำไมอ่ะ เออ แล้วไปทำไมวะน่ะ ต่อยอาจารย์ ต่อยอาจารย์ ดีล็อก วัว เอ็น พี สอง บีเกิลดีกว่า บีเกิลดีกว่า แนะนำนะ บีเกิลดีกว่า หนึ่งสองสามสี่โอเคครบ เพราะว่าต้องใช้แค่สี่อันถ้าจำไม่ผิดอ่าครบละ
Received.
เสร็จแล้วหนึ่ง แล้วก็ ไอหินตรงนี้ โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สี่ห้าโอ้โหเฮีย หาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ฟาร์มยับยับแบบบอกเลย อันนี้ต้องหามาอีกเยอะมากๆ แต่มีซองขนมอันนึงอะ ได้อยู่ ซองขนมขาดอีกห้า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ฮัลโหล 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 ว่า เอ้าวางไว้บนตะกร้า ตะกร้ามอไซค์ เอ้าก็บอกไอ้อ้วน ก็ตะกร้าแม่ตะกร้ามอไซค์แม่ ร้อน กูบอกไอ้กูบอกไอ้อ้วนแล้ว อ่า โอ้โทรไปบ่อยอ้วน กูไม่มีกุญแจสำรองเหรอ เออ <coughs> มาละ อืม สักครู่นะ ฮึบเอ้ย
先輩、おはようございます。
แป๊บนะแชท
先輩、眠っておられるんですね。
งานด่วนเข้าอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมมาใหม่แล้วกัน อืม งานเร่ง เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งช่วง เอ่อ บ่ายๆแล้วกัน เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ ไปก่อนละ เดี๋ยวมา